ก็หัวเราะกันจังเลยอ่ะอุ้ยเป็นซิว เห็นไหม ดีค่ะสวัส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 ดีค่ะ
โอเคนะครับ อีกแป๊บนึง
หลายชุด
อันนี้กูเอา
ส่งของขวัญมาแล้วเดี๋ยวให้แดมนู่นนะ
สื่อของสำนักพิมพ์นะครับ
น่ารักจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณนี่เขา ยิ้ม อุดอุดแล้วเร็ว <laughs> โหดมือ เอาไว้ดิ
โอ้ได้วันเดียวต้องมาเลยนะ
เออ ดอกแบบอุดอุดอ่ะ
คือ
หมอมาแล้ว
อันนี้ก็คือเป็น
ฮะ
หลักการพัฒนา
ไอ้นี่เดียวเฮ้ยนี่ไอ้ดิม ทำไมของ
อีกจ๊อกอะจ๊อกมาเลยเอาไหมเอาไหมเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยเอาส่งมาเป็น10เลยดิม
มันแปลก
เป็นหลักการพัฒนา
เอาเลยอีกห้าทีอีกห้าที
เว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับ แบบ dynamic นะครับ dynamic
ยำมัน
มีอะไรบ้างนะครับ dynamic หลักการพัฒนาเว็บไซต์แบบ dynamic นะครับก็คือจะมีการวางแผน
น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ เก่ง ไม่ได้เก่ง
นะครับ การสร้างเว็บไซต์
นะ
นะครับ
ไม่ได้เก่ง
แล้วก็วิเคราะห์นะครับระบบ
เขาบอก อันนั้นคือปกติ
นะ
มันลองไปนั้นเวลามันเล้งมันเล้งขนาดเลย
แล้วก็การออกแบบเว็บไซต์นะครับ
ดม
เล็กเดียวหน่อยขอบคุณนะคะที่ส่งของขวัญให้หนู
สามหัวข้อนี้เราจะต้อง ทำการ
ฟังดูเดี๋ยวว่า
เรียนรู้นะครับว่า หลักการพัฒนาเว็บไซต์แบบ dynamic
เสียดีนะ
นะครับมันมีหัวข้ออะไรบ้าง
อันนี้
นะครับ
แหลกเดียวทุกคนฟังดูเรื่องไม่วะ มันเล่งวะขอบคุณนะคะที่ส่งของขวัญให้หนูส่งมาอีกค่ะหนูพูดให้ฟังอีก อุ้ย
ในส่วนของการ
สแกนหาน้องดีมซื้อชาเย็นนั่นนะคะมันกินชาเย็นเหมือนหนูเลยค่ะวันละ8 แก้ว เขาว่าเราอ่อนจังเลยดี อ๋อเราซ้อนอะไร
ในส่วนของเนื้อหาสาระนะครับเพราะว่าจะมีเป้าหมายเว็บไซต์
ปลา อ๋อ ไม่มีใครดีเท่าแม่ค่ะ
ในการสร้างเว็บไซต์นะครับก็คือกำหนดเป้าหมายเว็บไซต์ว่ากำหนดขอบเขตลักษณะประเภทแล้วก็ในส่วนของการทำงานต่างๆนะครับเว็บไซต์ การสร้างเว็บไซต์การพัฒนาเป็น เป้าก็คือเป็นไปตามเป้าหมายนะครับที่กำหนดไว้
อ๋อไม่มีใครเมนคน
นะครับว่า
ฮะ
เว็บไซต์
อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะอยู่เมืองแลนด์
เราได้เนื้อหาหรือว่า
แลนด์ที่แปลว่าเมือง
สินค้ามาหนึ่งตัว หรือว่าเราจะผลิตในส่วนของเว็บไซต์อะไรขึ้นมาหนึ่งเว็บไซต์
จริงเหรอ ข้าจะไปอยู่โลข้าจะไปอยู่ซวยมันพอมันแม
นะครับ มันจะต้องมีมันจะต้องมีเป้าหมายแล้วก็ประเภทนะครับว่า
่ มึงอะ ครูสอนแบบ อ่านได้ฟัง
เรามีเป้าหมายว่าเราจะผลิตเว็บไซต์อะไรนะครับเหมือน
อ่านได้ฟัง น่ารักครับขอบคุณค่ะ
พบเรือ
แต่อ่านได้ฟัง
ซาวเขาจะขาย
เอา
ในส่วนของ
มั่วใส่
การบริการ
มั่วใส่ไปแล้วสวัสดีค่ะ
car care ล้างรถ นะครับอันนี้ก็คือเราได้เป้าหมายมาแล้วว่าเราทำเว็บไซต์อะไรก็คือบริการนะครับบริการเกี่ยวกับ car care ล้างรถ
สวยเหรือไม่
ซึ่
ไปเลย
เสือกไม่สวยแต่เสือกไม่สวยแต่ไม่เสือก
งซาวจะต้อง ออกแบบนะครับว่า
ไม่สวยแต่ไม่เสือกค่ะไม่เคยเลี้ยงว่าสวยนะ
บริการเราอ่ะมันจะต้องมีอะไรบ้างนะครับว่า
ว้าว ก็มีราคาอยู่นะ
บริการล้างรถจองคิว
รู้จักปะอึ่งอะ
นะครับ ออกไปจอง
อึ่งใครอะ
แล้วก็ ลูกค้าสามารถขับรถไปที่ car care เราได้แล้วก็เอาใบจองแล้วไปยื่นให้กับ
โหคิว ใช่ปะ
พนักงาน
คิว
ว่า
จริงอ๋อ
เราได้ทำการจองไว้ในเว็บไซต์แล้ว
เอาไปจ้ะ อุ้ยไอ้บิว
นะครับ
ที่มินส่งอะไร
เว็บไซต์แล้วอันนี้ก็คือเป้า
อีข้างเรา
เร็วเร็ว
หมาย
เร็วเร็ว
เหมือนพิซซ่าคอมพานีนะครับพิซซ่าคอมพานี
มึงเล้งเอาเขาไว้เลยถึงมึงไม่ทำนาเกลียดไหนบิม เร็ว
มันมีเป้าหมายยังไงบ้างรู้ไหม
เร็วเร็ว
ทำไม่ลงเลย
เป้าหมายคือการขายพิซซ่าใช่ไหม
เร็ว เร็วเร็ว
การขายพิซซ่าว่า
โสดค่ะ จีบได้
พิซซ่าเรา
เฟซดิปะ
เนี่ยนะครับ
มึงด่าเขามัน
เราสามารถขายยังไงได้บ้างนะครับขายยังไงได้บ้าง
ไปเลยรีบจังรีบจัง
นะครับว่า โปรโมชั่น
เจ็บตามากแล้วก็ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็คือแบบ
เรามีอะไรบ้างนะครับโปรโมชั่นเรามีอะไรบ้าง
แม่แทบไม่เห็นเลย